สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะพามาดูการทำกล้วยบวชชี ขนมหวานคู่คู่ครัวไทยของคนเรามาดูกันเลยนะครับ
สวัสดีนะครับ อี พี นี้เราจะพามาทำกล้วยบวชชีกันนะครับ โดยมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ มีอย่างแรกที่สำคัญคือมีกล้วย แล้วก็มีน้ำกะทิ แล้วก็น้ำตาล อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนในการทำกันเลย อันดับแรกนะครับ เราก็ เทน้ำกะทิลงไปเลยนะครับ น้ำกะทิเทลงไปเลย ขนาดขวดเล็กประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ นะครับ ไม่เยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวผ่อนไฟลงเบาๆก่อน เดี๋ยวกล้วยมันจะเละเบาๆ ต่อไปเราก็ ใส่กล้วยลงไปเลย ก็ ใช้มือค่อยๆใส่ลงไปเลยนะครับ เคี่ยวให้มัน สุก ให้มันเข้าเนื้อ นะครับ กล้วยนี่ก็ประมาณหวีหนึ่งหวีก็ไม่ใหญ่มากก็ประมาณ สิบ นะครับ สิบกว่าลูก แล้วก็หั่นเป็นเฉียงๆ จะได้ให้มันสวยมันดีนะครับ แล้วก็ แล้วค่อยเติม น้ำ ก็เติมน้ำเปล่าลงไปเพิ่ม สักเล็กน้อย เพื่อให้มัน ครับ มาอีกสักครึ่งแก้ว เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาล เพิ่มน้ำตาลลงไป เป็นน้ำตาลมิตรผลนะครับ เป็นน้ำตาลทรายแดง ใครชอบ หวานมากใส่มากหวานน้อยใส่น้อย แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ย ไม่ชอบหวานเท่าไหร่ก็ใส่ไป ไม่หวานมากๆ ประมาณกะ นะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ แล้วก็ เหยาะเกลือ ครับ ใส่เกลือเล็กน้อย ตัด คน ครับ แล้วก็ให้ เคี่ย นะครับให้ กะทิกับกล้วย มันเข้ากันประมาณสัก สิบกว่านาที ก็ ก็น่าจะได้แล้วนะครับแล้วเราก็จะ ปิดฝา นะครับสักครู่ ครับตอนนี้มันก็ กำลัง เชื่อมไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ก็คือ มันจะมีกะทิเนาะที่เราใส่ไป มีกะทิมีน้ำตาลแล้วก็เกลือแค่นั้นนะครับแต่ว่าแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับกะทิถ้าเป็นกะทิก็จะประมาณ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบมิลนะครับประมาณนี้กะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คัดจากมะพร้าวสดไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับ งั้นเรารีวิวรอให้กล้วย สุกแล้วก็น้ำตาลมิตรผล ของน้ำอ้อยประมาณนี้ แล้วก็น้ำเปล่านิดนึงครึ่งแก้วแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆพอให้ เอ่อรู้ตัวว่ามันใกล้จะแล้วก็ เติมน้ำตาลอีกนิดรู้สึกว่ามันจะไม่พอกลิ่นยังไม่ออก โอเคอีกนิดนึงอีกประมาณ ช้อนโต๊ะนี่แล้วก็คน นะครับแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ ดูจนว่าจนกว่า กล้วยเราจะสุก ถ้าสุกพอดีแล้วก็ น่าจะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ กล้วยบวชชีแสนอร่อยของเรา นะครับ ครับผมอันนี้ก็ได้เวลาประมาณสิบนาทีแล้วนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าในหม้อของเรา กล้วยบวชชีน้ำมันก็จะเดือดพักๆๆขึ้นแล้วนะครับแสดงว่า มันโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูว่ามันกลมกล่อมหรือยังเนี่ยจากที่เป็นฟองตีฟองขึ้นมาเรียบร้อยแล้วแสดงว่ามันโอเคมันก็จากที่ดูสภาพชิ้นของ กล้วยเราก็น่าจะสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองชิมน้ำมันแป๊บหนึ่งว่ากลมกล่อมหรือยังถ้ามันยังหวานเลี่ยนกันไปก็ตัดด้วยเกลือนิดหน่อยนะครับเพื่อแก้เลี่ยน
这次我真的睡着了。
อืม โอเคละนะครับเดี๋ยวใส่เกลืออีกนิดนึงตัดตัดความหวานเลี่ยน พอดีวันนี้ รีบนะครับก็เลยไม่ได้เอา ใบเตยมาด้วยนะครับเมื่อได้ที่แล้วนะครับเราก็จะตัก นะครับตักนี้ นะครับตักใส่ถ้วยสวยงามของเราแบบนี้จัดวางแพ็กเกจอย่างนี้นะครับ นะไม่ถึงประมาณ สิบนาทีกว่าๆเราก็จะได้ กล้วยบวชชีที่แสนอร่อยของเราด้วยกรรมวิธีในการทำง่ายๆนะครับเนี่ยก็ตัก ใส่นี่เลยปึ๊บเห็นไหม ตักแล้วเรียบร้อยปึ๊บแล้วก็ <coughs> ตักน้ำ น้ำไปสด นี่ ปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็ จะมาตัก อันนี้ก็จะเป็น เม็ดแมงลักโรยหน้า เพื่อความสวยงาม นะครับ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็น ใบแมงลักที่เป็นเม็ด เหมาะสำหรับการลดน้ำหนัก อันนี้มันไม่หวานมากนะครับ ก็คือเพราะเรามันเป็นการควบคุมน้ำตาลด้วยนะครับ เรากินเพียงแค่เป็นการเพิ่มน้ำตาลในเลือดนั่นเองเนาะนะครับ นั่นก็คงจะไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็ อุ๊ย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำ กล้วยบวชชีนะครับ แบบสูตร ง่ายๆ แบบเร่งรัดของเรานะครับสำหรับ อี พี หน้าเราจะพาไป ทำหรือไปชิมอะไร ค่อยกลับมาติดตามกันใหม่นะครับสำหรับ อี พี นี้ นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
这一次。